สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่บางโอนกุ๊บกุ๊บคเนียทุกท่านครับแล้วข่าวด่วนอีกแล้วครับยามเช้าเลยนะข่าวด่วนเลย แล้วไอโครงการบ้านเนี่ยนะครับนะไอโครงการบ้านเนี่ย ที่ยังไม่ได้สร้างเนี่ยนะครับ มันโป๊ะแตกตรงที่มันมีปัญหากับไอ้ช่างวอที่มันเคยบอกว่าไอ้ช่างวอกินค่าหัวคิว FC เราอย่าลืมเรื่องนี้นะครับทุกท่านอย่าลืมเรื่องนี้ครับย้ำครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ เป็นเพียงแค่นิทานเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ ตัวละครตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับในการรับชมรับฟังเท่านั้น มันมีปัญหากับเรื่องนี้ FC ครับมันมีปัญหากันเรื่องนะครับ เรื่องการสร้างบ้านนะครับอันนี้เรื่องจริงครับอันนี้สายข่าวรายงานมาแล้วเรื่องการสร้างบ้านถูกยุติก่อน เนื่องด้วยนะครับเขาลือทั้งหมู่บ้านเลยว่าไอ้ช่างวอเนี่ยกินค่าหัวคิวแล้วก็ แอบสั่งวัสดุมาโดยเกินราคาที่กำหนด หลายๆอย่าง อันนี้ผมทราบข่าวมานะแต่อีดำเนี่ยมันก็รู้แต่มันก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้อะไร เพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะเป็นประเด็นกันมันก็แบบยัง คุยกันอยู่แต่ว่า มันก็ไม่เต็มร้อยแล้วแหละครับ ไม่เต็มร้อยครับเพราะว่าคนมันไม่ซื่อสัตย์ นิทานครับย้ำนะครับเป็นเพียงแค่นิทานนะครับ คือไอ้ดำมันก็รู้แหละว่าเรื่องทุกอย่างเนี่ยมันรู้มันก็เพิ่งรู้นะครับว่าอ้าว มึงสั่งของมาทำไมราคามันสูงจัง แล้วก็อะไรหลายๆอย่างนะครับ มันเลยให้ทำดำเนี่ยจับได้ในเรื่องของบิลค่าเบิกของ เวลาสั่งของนะครับในฐานเรื่องนี้มันจะมีบิลนะครับมันจะมีบิลการสั่งของอะไรตามตรงร้าน แล้วก็จะให้มาเก็บเงินที่ดำดำก็จะเป็นคนไปจ่าย เวลามาสกลนครดำก็จะวิ่งไปจ่าย นะครับแล้วทีนี้ไอ้ช่างวอในฐานเรื่องนี้ก็รู้สึกว่าดีลกับ เจ้าของร้าน นะครับแล้วก็ไม่ได้ดีลคือมาเขียนบิลเพิ่มไปเอง ว่ามีนู่นมีนี่ใส่เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็สามารถเขียนเข้าไปในบิลได้ ทุกท่าน นะครับมันสามารถเขียนเข้าไปในบิลได้นะครับ มันเป็นการกินค่าหัวคิวอุปกรณ์ทุกอย่างเลย นะทุกอย่างเลย นะครับมันก็เลยทำให้ดำเนี่ย ไม่พอใจช่างวออันนี้คือข้อมูลที่ได้มานะครับแหล่งข่าวที่ได้มาคือมันมีปัญหากันจริงๆครับแต่ว่ามันก็ต้องปั้นหน้าคุยกันเพื่อ FC ไม่อยากให้ความรักแตกรักษาหน้าช่างวอไว้แต่ลึกๆในใจเนี่ยโครงการบ้านที่ชะงักเนี่ยก็คือเรื่องนี้ หลักๆเลยครับก็คือเรื่องนี้แหละที่ผมเช็คมาแล้วก็คอยตามข่าว เรื่องโครงการบ้านทรายทองเนี่ยนะครับ <coughs> นะครับในฐานเนี่ยคือ และอย่างหนึ่งก็คืออ่ะในเมื่อ ในเมื่อ มีปัญหากันแล้วก็ ยุติไปเลย ยุติไปก่อนเพื่อเรียกร้องความสงสารเรียกร้องเงินก่อน นะยุติไปเลยเรียกร้องสงสารก่อนเพราะว่า เพราะว่าดูแล้วนะครับดูแล้วมันไหนๆก็ไหนๆแล้วก็คือประกาศยุติไปก่อนนะยังไม่ทราบไปก่อนเงียบไปก่อน เพื่อที่จะดึงเชงเอาบ้านมาทำคอนเทนต์เพื่อหาเงิน นะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วมันก็เลยหยุดก่อน นะครับหยุดก่อน แล้วก็ ขายของเพื่อหาเงินสร้างบ้านด้วยหาเงินสู้คดีด้วยมันก็การจะโกยอย่างนี้แต่มันไม่เป็นไปตามแผน FC เริ่มถอยนะครับ FC เริ่มถอยออกหมดแล้ว FC ถอยออกหมดแล้วนะครับ ดูครับเวลามันไลฟ์สดขายของคนดูมันแค่40กว่าคน50คนไม่ถึง100คน นะครับคนดูมันน้อยครับคนดูมันน้อย เวลามันไลฟ์ขายของเห็นไหมครับคนดูมันแค่นี้เอง นะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านครับ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราต้องตามให้ทัน เราต้องทานตามไอ้คนกลุ่มนี้ให้ทันถ้าเราตามมันไม่ทันปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็น จะเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมจะเรียกว่าอะไรเดียวนะครับ หลงกลไกของมัน นะ หลงกลไกของมันมันก็จะหลงกลไกของมันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตามให้ทันถ้าเราตามไม่ทันปุ๊บเราตกเป็นเหยื่อ นะ FC พลังเละจะตกเป็นเหยื่อเพราะฉะนั้น ไอ้ยุติเรื่องการสร้างบ้านเนี่ยมันมีที่มาที่ไปมันมีรับเล่ รับคมเรียกอะไรนะ มีนอกวินัยอ่ะรับลมคมในกันอ่ะพูดง่ายๆรับลมคมใน นะครับก็สิ่งที่ทำอยู่ที่สิ่งที่ปิดบังอยู่ก็เป็นเพราะปิดบังเพราะว่า ไม่อยากให้ช่างวอเนี่ยมันเสียความรู้สึกเพราะว่าหนึ่งช่างวอเนี่ย ถ้าไม่มีช่างวอคนหนึ่งนะครับจบเลยอีดำจบเลยกรีดยาง สร้างบ้านเลี้ยงแพะจบเลยถ้าไอ้ช่างวอหักไปคือจบเลย กูจะทำยังไง <coughs> แล้วก็ <coughs> พยานอีก ไอ้ช่างวอเป็นพยานให้ คดีป่าไม้คดีต่างๆนะ คดีแพะคดีอะไรไอ้ช่างวอเป็นพยานให้อีดำก็น้ำท่วมปากพูดอะไรไม่ได้ครับ ถ้าไปมีปัญหากับไอ้วอก็คือจบเลยไอ้วอไม่เป็นพยานให้ก็คือจบเลย จบเลยนะครับถ้าไอ้วอไม่เป็นพยานให้คือจบเลยนะครับทุกอย่างเป็นโมฆะเรียบร้อยครับล้มระเนระนาดเลยนะครับ ใครจะดูแลสวนยางใครจะดูแลแพะ ใครจะดูแลคดีฟาร์มอีก แล้วเดี๋ยวมีแฉแน่นอน นะครับเดี๋ยวมีแฉแน่นอน นะครับเพราะฉะนั้น ก็อยากจะให้ FC เข้าใจว่าตอนนี้นะครับ อีสำลีเนี่ยหรืออีดำในนิทานเรื่องนี้ คือต้องยอมจำนนให้กับช่างวอ เพราะอีช่างวอเนี่ยยังเป็นขี้ข้าให้มันอยู่ ถ้าลองมันมีปัญหาไอ้ช่างวอดิครับ จบอนาคตธุรกิจทุกอย่างพังหมดแล้วอีกไม่นานช่างวอก็แฉอีก โอ้มันหลายๆอย่างทุกท่านครับเราต้องตามพวกนี้ให้ทันถ้าเราตามไม่ทันเราก็ตกเป็นเหยื่อ นะครับเราตามไม่ทันตกเป็นเหยื่อนะครับตกเป็นเหยื่อเลย นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนนะครับ ติดตามเรื่องนี้กันชิด มันมีอะไรกันมันมีนอกมีในกัน มันมีลับลมคมในกันเชื่อผมสิ ครับมันมีลับลมคมในกัน ครับก็อยากจะให้ทุกคนนะครับคิดพิจารณาเอา ว่าคนอย่าง อีดำเนี่ย นะครับมันยอมใครง่ายๆเหรอมันไม่ยอมใครง่ายแต่ที่ต้องยอมไอ้วอเพราะว่า เราไม่ยอมสิ ไอ้วอไม่ดูแลแพะไม่ดูแลอะไรให้ไม่ดูแลทุกอย่างให้บ้านอีกอะไรอีก พัง งานนี้มีแต่พังกับพังผมบอกเลย นะครับผมบอกตรงนี้แค่นี้พอมีแต่พังกับพังเพราะฉะนั้นทุกท่านครับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นติดตามให้ดี มันมีอะไรมากกว่านี้นะครับเรื่องเสือกของชาวบ้านคือเรื่องผมมีหลายคนถามว่าไปเสือกทำไมก็มันเรื่องของผม มีเข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะไอ้พวกสัมภเวสีเข้ามาคอมเมนต์เยอะ มันก็เป็นสิทธิ์ของผม จริงไหมครับผมจะเสือกของชาวบ้านหรือผมจะอะไรชาวบ้าน มันก็เป็นสิทธิ์ของผมถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมติดตามเรื่องนี้มาให้กับ FC ได้ดูกันต่อไป นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ เข้ามาให้กำลังใจแล้วรบกวนทุกท่านนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับฝากกดไลค์ฝากกด ติดตามช่องแล้วก็ฝากกดแชร์ไป นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ครับทุกท่านนะครับนะ ก็ มันมีอะไรเยอะแยะครับในกอไผ่มันมีอะไรเยอะแยะครับนะครับ